กันดาเส้งลอยเลื่อนค่ะ อาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เริ่มจากการที่ตัวผู้ประกอบการนะคะเขามีความรู้ในด้านการเตรียมโฟมยางธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เขามี product อยู่แค่ชนิดเดียวก็คือเป็นหมอนยางพาราค่ะ แล้วก็จากปัจจุบันที่มันเรื่องของหมอนยางพาราที่มันล้นตลาดนะคะ ก็เลยอยากจะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะสำหรับในการวางแผนการผลิตนะคะ เราก็จะเริ่มจากพูดคุยถึงโน้ตฮาวและกระบวนการที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาใช้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถเตรียมได้นะคะ แล้วก็รวมถึงเทคนิคต่างๆ ที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งคือนอกจากเป็นโฟมยางธรรมชาติที่มันมีจุดเด่นทางด้านการป้องกันไรฝุ่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ความทนทานนะคะ แต่ก็จะมีจุดเด่นอีกอันนึงที่ทางผู้ประกอบการใช้อยู่แล้ว ก็คือการใส่พวกถ่านกัมมันหรือ activated carbon ค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นค่ะ ค่ะ หลักๆเลยก็คือมันเป็นแผ่นพื้นรองเท้าที่ใส่เข้าไปในรองเท้าอะค่ะ หรือเรียกว่า insole นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วย support เท้านะคะทำให้มันพื้นมันนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อายุการใช้งาน ของตัวนี้ก็จะค่อนข้างนาน เพราะว่ามันเป็นยางธรรมชาติที่มีความทนทานนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปก็คือมันมีจุดเด่นนะคะ เกี่ยวกับมีการใส่ตัว activated carbon ที่ช่วยดูดกลิ่นลงไป ดังนั้นก็คือถ้าหากว่าใช้ตัวนี้เนี่ยการเกิดกลิ่นเท้าหรืออะไรเงี้ยก็จะลดลงได้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นโฟมยางธรรมชาติเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกก็คือจะมีจุดเด่นทางด้านของอายุการใช้งาน และความยืดหยุ่นตัวที่ดีค่ะ และอย่างนึงก็จากจุดเด่นของการดูดกลิ่นที่ดีที่นอกเหนือจากที่มีขายทั่วไป มันก็จะเป็นจุดขายที่น่าสนใจสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ที่จริงก็ใช้ได้กับรูปแบบการใช้งานหลากหลายนะคะ ทั้งเป็นรองเท้าผ้าใบสำหรับออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องการพื้นรองเท้าที่มัน support เท้าได้ระดับหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่สำหรับพนักงานคนทำงานนะคะ ที่จะต้องเดินหรือว่าต้องสวมรองเท้าเป็นเวลานานนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นอับ หรือว่าการปวดเมื่อยเท้านะคะ อันนี้ก็จะช่วย support เท้าได้ในระดับหนึ่งค่ะ คือจากเดิมเนี่ยเป็นโฟมที่ใช้ทำหมอนใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจากเดิมที่เขาขายได้ คู่หนึ่งเนี่ยเป็นพันบาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือบางที หมอนใบหนึ่งเนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยบาทเงี้ยนะคะ การต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มันใช้ปริมาณโฟมไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็ดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จากผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของเราที่เป็นแค่แผ่นพื้นรองเท้าที่เป็นแบบแบนธรรมดานะคะ ต่อไปในอนาคตถ้าหากว่าผู้ประกอบการมีความสนใจนะคะ เราสามารถดีไซน์ตัวพื้นรองเท้าแบบนี้ให้เป็นมีการ support แบบอื่นได้อีกนะคะ ซึ่งก็ยังมีตลาดได้อีกกว้างค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ให้โอกาส ทั้งนักวิจัยนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางด้านยางนะคะออกสู่ตลาดนะคะและเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าของยางพาราทั้งช่วยทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็ช่วยทั้งเกษตรกรนะคะในการใช้ยางพาราภายในประเทศค่ะ